เจอละ แน่ คนเนี้ย
สวัสดีครับ ขอสวัสดี PFC ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็พา PFC เข้ายาป่าเช่นเคยนะครับ ทุกคน ผมจะพา PFC เนี่ยไปที่ไหนไปทำอะไรเนี่ย PFC ก็รอติดตามไปดูนะครับ ว่าผมจะพา PFC ไปที่ไหนกันแน่นะครับเนาะ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เอาโอเคทุกคน เดี๋ยวเราออกเดินทางต่อกันเลยดีกว่า ครับทุกคน ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงที่พักของผมแล้วนะครับ ทุกคนนะ ที่พักน้ำตกนะครับ นี่เลยนะครับ ทุกคน โอ้โห อลังการมากทุกคนเอ้ย นี่เลยนะ เราก็มองขึ้นไปที่น้ำตกเล็กๆ แต่อาที่จริงน้ำตกที่เนี่ยมันไม่ได้เล็กนะทุกคน มันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้น้ำเนี่ยยังมาไม่เต็มที่นะ เป็นไงนะฝน ชอบไหม
ชอบอ่ะ
ฮะ
ชอบ
อะไรนะ ชอบไหม
ชอบ
น้าฝนบอกว่าชอบนะครับเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะหาทำกับข้าวกินดีกว่า ก็เริ่มเย็นแล้วแหละ มาถึงก็ มาวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ทุกคน แค่มานอนชิวๆนะครับ อยู่ที่บ้านอากาศเนี่ยร้อนมากๆตอนนี้นะครับ อากาศแถวบ้านพี่ๆเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับ <coughs> แถวบ้านผมอากาศร้อนมากๆเลย ร้อนจนไม่รู้ว่าจะร้อนไปถึงไหนนะ โอ้โห อุณหภูมิเนี่ยสุดๆอะทุกคน เวลาเดินป่านี่เหมือนอาบน้ำเลยนะครับเนาะ เหือซุบเลย แต่ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในห้วย ตอนที่ผมมาถึงที่นี่นะครับ ทุกคน อากาศเนี่ยเริ่มเย็นลงแบบเราเห็นเลยนะครับ ว่าอากาศไอน้ำเนี่ยขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยทำให้อากาศข้างบนก็เย็นตามไปด้วยนะครับ โอเคทุกคน
เดินดีๆนะอยู่ พ่อแม่ไม่แก้ว
ใช่ปะ
นี่มันกินแล้วมันเข้าวิ
คือในข้อตัวนี้
คือไปที่แล้วแกโอ้
ว่า
ว่าบ่าเบิ่งบ่ดูหรือดีก่อน ต้องดู อันนอกอุ้ย แต่เป็น
มันซิ่วปะ ต้มน้ำชา
รสชาติเป็นยังไง
อร่อย <laughs>
พอละ
พอยัง
พอ
พอแล้วนะ
พอ พอแล้ว มี จุดละ จุดละก่อน เดี๋ยวละ
เย็นมาก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ชื่นใจมาก ว้าย
นี่จะจับอ่ะ
นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทุกคน ผมคิดว่านะครับน่าจะเกิดจากฝีมือคนนะ นี่ เหล็กอันนี้มันโหหนามากทุกคน โอ้โหเนี่ยอายุอาณากี่ร้อยปีแล้ววะเนี่ย กี่สิบปีแล้ววะเนี่ยเหล็กมันผุหมดแล้วนะทุกคน แล้วก็นี่ก็คือ ผมดูแล้วมาเกิดจากฝีมือมนุษย์แน่นอนนะ แต่ผมการันตีได้ว่าอายุอาณาเนี่ยดูจากพวกก้อนหินเนี่ย นานมากนะ ดูเหมือนมาจับก้อนหินมันเรียงตาม หรือว่ามันเป็นเมื่อก่อนเขามาทำไฟ ชะลอน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ทุกคนนะ นี่นะโอ้โหแต่ ผมดูลักษณะไม่มีปูนซีเมนต์นะทุกคน เมื่อเอาก้อนหินมาซ่อมกันไว้นะครับ มันซ่อมกันเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆนะครับ ทุกคนโอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้โหสุดยอดก่อสร้างนะทุกคน ผมดูยังไงก็ไม่มีปูนซีเมนต์น่าจะมีหรือเปล่าแต่เราไม่แน่ใจนะทุกคนตอนนี้นะเราไม่แน่ใจว่ามันใช้ปูนซีเมนต์หรือเปล่าแต่เท่าที่ผมเห็นอยู่เนี่ย ผมไม่เห็นปูนซีเมนต์นะครับทุกคน นะ แต่ยังไงก็ไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติแน่นอนนะ ยังไงก็ไม่ใช่แน่นอน แต่ก็โหเป็นสถานที่ที่สวยมากทุกคน โอเค ครับทุกคนตอนนี้กาข้าวของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับทำอะไรต่ออะไรก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้เราเนี่ยจะมากินข้าวกันนะทุกคนกาข้าวของเราก็มีปลา แห้งนะครับ ทุกคนก็ขอบคุณ FC ใจดีนะครับเนาะเขาส่งปลาแห้งมาให้ก็ โอ้โหถือว่าเป็น อาหารที่สะดวกสบายที่เราเอาเข้าป่ามากๆเลยนะครับ ทุกคนขอบคุณ PFC มากนะครับเนาะ คือการเข้าป่าของเราเนี่ยทุกๆครั้งเราก็ต้องเอาของกินมากินนะมี ก็ต้องขอบคุณพี่ FC นะครับที่ช่วย support เรานะครับ ทุกคนเนาะเป็น ใจดีมากๆทุกคนเนาะผมไม่รู้จะพูดยังไงต้องขอบคุณพี่ FC มากนะครับ ทุกคนเนาะแล้วก็มีน้ำพริกนะครับ น้ำพริกปลาเค็ม แล้วก็มีน้ำไปผักนะครับ ทุกคน
เขาว่า
แล้วก็มีข้าว แล้วก็มี น้ำ แกงนี่แหละทุกคนเนี่ยผัดไอเลี่ยมนี่แหละ เป็นน้ำความมันนะครับทุกคนโอเคทุกคนเรามากินข้าวกันดีกว่ามากินข้าวด้วยกันทุกคน น้ำพริกของเรา
บัว บัวเอาตะไรเบี้ย
อร่อยมาก
แต่เนี่ยเอาเบี้ยบ่ดเนี่ยเอาแต่พี่อื่นหลอด อยู่แบบบ้า
มะเขือก็ผมปลูกเองนะทุกคนปลอดสารพิษนะครับปลูกตามธรรมชาติเลย ไม่ได้ฉีดยุฉีดยาปลูกข้างบ้านเลยนะครับ นะ ก็ถือว่าไม่แพ้ ตลาดนะครับผมปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยประมาณ5 ต้นแค่นั้นทุกคนกินได้ทุกมื้อนะเว้ยอ่ะ ผมกินแทบทุกมื้อน่ะ โอ้โห ทุกคนเราฟังเสียดู ดำกลักเลยโจดไอ้กรอบมาก
เอาตัวถึง
อืมอืม อืม
เดี๋ยว
อืม อืม อร่อยมากอร่อยมากทุกคน อืม
Ini tak kek lasak ok tri ni. Ini tak kek lok tri. Em đưa để tôi chuột sai. Lẹ khắp bụng.
แล้วสุดท้ายละ
Lẹ khắp bụng. Đi lộ chẳng. Bọn tao nhà quỳ được.
ไม่ต้องสู้ไปเลย
เอานี่
เป็นนี่
เอานี่ได้ให้จุดเช้าไว้
อืม ตอนนี้มืดสนิทแล้วนะครับ ทุกคนเนาะ ผมเนี่ยได้กินข้าวกินปลาเสร็จก็ได้นั่งคุยกันนะครับ นั่นขึ้นมาเรื่อย มีเรื่องอยู่แล้วขอจะมีโอก็ นะ ผมก็ได้กินข้าวกินปลาเสร็จก็ได้นั่งคุยนั่งอะไรกันนะครับ ทุกคนก็นั่งดูตามธรรมชาตินะครับ ทุกคนเนาะ ในการมาทำที่พักที่นี่เนี่ย ผมมานอนคืนแรกเนี่ย ผมเจอมีคนเนี่ยถือคบเพลิงอยู่หัวน้ำตกนี่นะครับ ทุกคนเนาะ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าคืออะไรนะครับนะ คือใคร ผมก็ไม่อยากจะรู้อะไรมาก ก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็เลยไม่ได้อะไรมาก ก็ในการมานอนคืนนี้ผมก็ไม่ได้มานอนคนเดียว มานอนกับสองคนนะครับเนาะ ในการนอนในป่าที่มีน้ำไหลผ่านลงมาอย่างนี้นะครับ เหมาะในสภาพอากาศตอนนี้นะครับ ทุกคนนะ หมอกมาก สภาพอากาศตอนนี้ผมบอกเลยนะว่าบ้านเราเนี่ย อดอ้าวร้อนมากๆนะครับ ทุกคน แล้วก็สภาพอากาศเราเข้าป่าทุกวันนี้คาดเดาอะไรยากมากนะครับ ทุกคน ผมบอกตรงๆเราต้องเตรียมตัวทุกสถานการณ์จริงๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะออกบ้านเราดูเท่าฟ้า เอ้ย เปิดดี เท่าฟ้าแจ่มใสดี จู่ๆฝนก็ตก จู่ๆพายุก็เข้ามา พายุลมแรง มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างอะทุกคน คือไม่รู้ว่าจะคาดเดาอะไรได้ เราเมื่อก่อนมันสภาพอากาศเราสามารถที่มองไปเท้าฟ้าแล้วก็กะกะเอาพอได้อยู่นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยทุกคน เราไม่รู้ว่าวันแต่ละวันเนี่ยเราจะเจอกับสภาพอากาศยังไงเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าป่าทุกๆวันตอนนี้นะครับ เราต้องเตรียมตัว แล้วก็ระมัดระวังตัวอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะที่การขึ้นต้นไม้การทำห้างบนต้นไม้ ถ้าช่วงนี้นะห้างไม่มาตรฐานเนี่ย ผมไม่กล้าเสี่ยงแล้วนะครับทุกคน นอนที่ผมไปนอนที่ป่าเตลางที่ผมต้องลงมาในเวลากลางคืนเนี่ย ก็บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจในสถานการณ์นะครับ ว่าจะดูในภาพเนี่ยลมไม่แรงนะครับ แต่สำหรับสถานการณ์จริงๆเนี่ย มันน่ากลัวมาก คือห้างเนี่ยมันบิดไปบิดมานะครับ เราไม่รู้ว่าเราคาดเดาอะไรยากพายุเนี่ยมันจะมาแรงขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะหยุดมันจะแค่นี้นะครับ เราคาดเดาอะไรไม่ได้ นะ ก็คือเราต้องคอยระมัดระวังตัวตลอดเวลา ถ้า มาเราไม่ระวังตัวเราผิดพลาด ถ้าตายเลยเนี่ยผมไม่ว่านะฮะตายเลยก็ ช่างมันนะครับ แต่ไอ้มันไม่ตายแล้วมันพิกลพิการนั่นแหละ ผมกลัวข้อนี้แหละ ผมกลัวที่สุดแล้ว คือ ขนาดไม่พิกลพิการเนี่ยยาน เอาตัวไม่ค่อยรอดนะทุกคน ถ้าพิกลพิการขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ไม่อยากนึกภาพเลยทุกคนนะ ก็ในค่ำคืนนี้ก็คนไม่มีอะไรนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขอตัว แล้วก็เข้านอนเลยดีกว่า แต่ก็ยังไม่นอนหรอก ก็จะ นอนดูเสียง ฟังเสียงธรรมชาติเรื่อยๆนะครับโอเคทุกคน ครับทุกคน ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเนี่ยอาบน้ำนะครับทุกคนนะ แต่ว่ามันจะใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับทุกคน ส่วนน้าฝนก็นอนอยู่นี่นะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟส่องดูนะครับว่า มันจะ มีอะไรหรือเปล่านะ ใครมาอาบน้ำตอนกลางคืนวะ
แม่นบ่ อืม แน่ อืม
ผมเป็นใครก็ไม่รู้นะทุกคน เขากำลังอาบน้ำหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
แต่
แล้ว แม่น่าที่น่าเลยมั้ย คืออะไร ที่มือ อืม
เกิดที่ผม
ที่แบบ เนี่ย ที่นี่น่าเลยมือ นี่เหรอ
ใส่หมวกอีก ผมเห็นจริงๆนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าคือใครนะ มันหายไปไหน คือผมไม่อยากเรียกน้ำฝนมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะกลัวเอาได้นะครับ แต่ว่าผมอดใจไม่ได้นะครับ ผมเลยลองเรียก พอส่องหาอีกทีมันหายไปเลยนะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ตัว อาจจะเป็นคนเมืองลับแลหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่หายตัวได้ ตัว มันจะหายไปไหนได้ มันเดินขึ้นไปนี่ก็ไม่น่าจะเดินได้ ไม่มีทางเดินนะ มันต้องเดินกลับลงมานี่นะครับทุกคน อ่ะ โอเคทุกคน ผมไม่ขอส่องแล้วดีกว่า โอเค ขอสวัสดียามเช้ามืดทุกๆคนนะครับเนาะ ตอนนี้น่าจะตี 5 กว่าๆ จะใกล้จะ 6 โมงแล้วแหละ ผมคิดว่านะครับทุกคน แต่ว่าข้างล่างเนี่ยพอเห็นแล้วนะครับทุกคน ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะ นี่ ตอนนี้ผมแล้วก็น้องฝนเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ทุกคน อาจจะมืดหน่อยนะ แต่เราเนี่ยสามารถที่เดินทางได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ออกจากที่พักเลยนะทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะต้องขอลาพี่ๆและคนดูเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ติดตามผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอ้ มืดตื้อเลยไม่เห็นอะไรเลยฝนนะ อ่ะ โอเคครับผม
ที่ว่า ที่กับ